วันนี้แวะมาชมสวนผักคุณย่าค่ะ โอ้ ข้างบักทั่วหญ้ากำลังงาม เริ่มโตแล้วด้วยนี่ หญ้าปลูกแบบทีแห้งเหมือนปีที่แล้ว อวบๆยาวๆขาวๆกินอร่อย เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยจ้า เดี๋ยวเล็กจะไปเก็บผักหญ้าไปลวกกินกับแจว ใส่กระทั่งข้าว ฟึบ มาแล้วจ้า มาดูว่ามีผักอะไรกันบ้าง มีผักชีหอม อยู่ตรงนั้นจ้ะ อันนี้ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ ลวกกินกับแจ่วอร่อยดี ส่วนด้านนู้นจะเป็นต้นหอม ผักชีลาวกับมีเด้อผักกาดหินกับมี คะน้า ดีข้างบักทั่วเรากำลังงาม ของคุณย่า ย่าชอบปลูก หอมกำลังงามตัวนี้ โอ้โห ต้นหอมงามๆจ้ะ ข้างบักถั่วกำลังเป็นดอก เดี๋ยวก็เป็นหน่วยแล้ว ดูต่อไปนี่ต้นบักพริกพร้อม แล้วก็ผักกาดหิน ชีราวเพิ่มเติม ผลบักถั่วงามขนาด ผักกาดอะไรเหลืองๆผักกาดจ่อนบ่ สวยงามค่ะ วันนี้จะไปเก็บผักกาดกวางตุ้ง ไปใส่ข้าวผัดให้น้ำพลอยน้ำพลอย request อยากกินข้าวผัด เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลย นี่แบบใหญ่ๆอวบๆก็มีนะ จ๊ะเอ๋โพนงามบอ ซูมเข้าไปดูชัดๆจ้า เนี่ยต้นนี้งามๆอวบๆ คุณย่าปลูกเราก็จะเป็นคนเก็บไปกินนะคะ ผักชีสวย อ่า เดี๋ยวไปเก็บผักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกันเจอกันใหม่ สวนผักคุณย่าค่ะ บางข้างบักถั่วงามแห้ง ลวกผักกินกับตำแจ่วจ้า ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ สดๆจากสวนคุณย่าค่ะ ปลอดสารพิษ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะจะทำให้สีผักของเราสีเขียวสวยงาม นี่คือการเคล็ดลับการลวกผักให้สีสวยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่จานเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่ารับประทานเชียวเลย ก็มากินกับตำแจ่ว อันนี้คือแจ่วที่เล็กตำมาแล้วนะคะ ผักลวกจ้า จ้ำกับแจ่วนี่คือฟินมาก อืม แซ่บเวอร์ อืม อร่อย